ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เส้นสุดท้ายแล้วครับมาเรา เย็บเส้นนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วครับเนี่ยคุ้นก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่าซองเหล็กก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อืม นี่ที่รีวิวให้ดูตอนผลิตนี่ครับลูกค้าจะได้ว่าโอ้กว่าจะออกมาเป็นผืนเป็นผืนนี่ใช้ระยะเวลา นานคนคนนานเหมือนกันครับว่าพูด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 ผิดอีกแล้วครับ นะครับ เย็บทีกว่าจะทับไปทับไปครับมากว่าจะเสร็จมานี่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ นี่ครับ โอเคครับ เข้าสู่ระยะหนึ่งเม็ดสุดท้ายครับสำหรับผืนนี้นะครับ นั่นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็เหลือแต่กระบวนการการประกอบนะครับ ใช้เหล็กเข้ามาสอดใส่เข้าไปนะครับเป็นเหล็กล่างเหล็กบนแล้วก็ติดตั้งนะครับ ตอนนี้ก็รีวิวให้เห็นถึงเรื่องของการผลิต กันซะก่อนนะครับ สวยงามครับสวยงาม